สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆสำหรับเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามและฟังมาพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ คือว่า พวกเสี่ยไอกับเสี่ยบาสแกจะปล่อยเงินกู้ และลูกชายของเฮียซงซึ่งเป็นพี่คนโต ก็มาขอกู้เงินในวงเงิน 200,000 บาท ในตอนนั้นก็ 2 ทุ่ม เสี่ยไอก็โทรมาและบอกว่า ไบรท์ เดี๋ยวมึงเอาไวน์เตรียมเอาไว้ให้พวกเสี่ยด้วยนะ ผมก็เลยตอบครับครับเสี่ย และผมก็เลยถามว่า และตอนนี้พวกเสี่ยถึงไหนแล้วครับ เสี่ยไอก็บอกว่า เซเว่นหน้าปากซอยนะ ซื้อนมกับน้ำผลไม้และขนมให้เมียกูอยู่ ผมก็เลยตอบว่าครับเสี่ย และแกก็วางสายไปประมาณไม่เกิน15 นาที เจปากับเจบีก็อาบน้ำเสร็จ ใส่ชุดนอนลงมานั่งเล่นที่ห้องรับแขก คือชุดนอนของพวกเจเจแกค่อนข้างจะบาง แต่พวกแกก็ใส่เสื้อคลุมลงมาด้วยครับ และอีกอย่างเจปากับเจบีนั้นก็ทำนมมาข้างละ500 ซีซีทั้งคู่เลยครับ เจปาก็เลยบอกว่า ไบรท์ มึงไปหยิบไม้สนุกมาไว้ให้เสี่ยด้วยนะ เจน่ะลืมหยิบลงมา แล้วผมก็รีบขึ้นไปหยิบลงมาพิงเอาไว้ที่ผนัง แล้วไอ้คนโตมันก็มา หน้าตาเนี่ยโซมากเลยครับ จากหล่อสูสีกับเสี่ยไอกับเสี่ยบาส แต่ตอนนี้เหมือนเป็นคนอดหลับอดนอนกันเลยทีเดียว และพวกเสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็มาถึง แกก็จอดรถ และแกก็เดินเข้าบ้าน แกก็ทักพี่ชายคนโตว่า เอ้าไอสัตว์เป็นไงมาไงล่ะมึง ถึงได้มารอกูที่บ้านได้วันเนี้ย เสี่ยบาส แกก็หัวเราะ ผมก็อมยิ้มอยู่ และพวกเสี่ยไอกับเสี่ยบาสแกก็ถอดเสื้อออก และพวกแกก็รินไวน์กินกัน ส่วนผมนั้นกินเหล้านะครับ พี่ชายมันก็บอกว่า ไอ้บาสกูขอกู้เงินสัก200,000ดิ และตอนนั้นเจปากับเจบีแกก็เดินมาข้างหลังพวกเสี่ยไอกับเสี่ยบาส แล้วก็เอาของที่เสี่ยไอกับเสี่ยบาสซื้อมาเอาไปเก็บเอาไว้ในตู้เย็น และพวกเจ๊แกก็มานั่งบนตักผัวของเขา เสี่ยไอก็เอามือของแกกอดตรงเอวของเจ๊ปา แล้วก็เอาคางไว้ตรงไหล่ แล้วแกก็พูดว่า ไม่มีปัญหาหรอก 200,000 พอนะหรอสำหรับมึงอะ เอาเป็นล้านกูยังให้ได้เลยนะ ผมก็ดูแล้วแหละว่าเสี่ยไอกับเสี่ยบาสนั้นคิดอะไรกันอยู่ เพราะพวกแกนั้นเคยพูดกับผมว่า กูรอมันพลาด กูจะเอาให้มันไม่มีแม้แต่ที่ซุกหัวนอนเลย มึงรอดูตอนจบของเรื่องได้เลยไป พี่มันก็เลยตอบว่า พอ 200,000ก็พอแล้ว มึงก็ต้องเอาตังกูไปใช้หนี้ไม่ใช่หรอวะ และมึงไม่ตามทุนคืนหรอเอาดีๆนะ กูให้เวลาคิด เสี่ยบาสก็บอกว่า เอากินสิไวน์เนี่ย หรือจะกินเหล้าก็แล้วแต่เลยนะ สำหรับมึงน่ะเต็มที่อยู่แล้วใช่ปะ เสี่ยไอก็บอกว่า อาทิตย์หน้าเนี่ยกูจะกินเลี้ยงปีใหม่ที่บริษัท มึงมาด้วยกันนะ พี่มันก็เลยตอบว่า ได้ กูจะมา เพราะกูก็ต้องมาอยู่แล้วล่ะ จากนั้นก็นั่งกินคุยกันไปเรื่อย เสี่ยก็ถักเปียให้เมียของแก และพอถักเสร็จก็บอกว่า แทงสนุกไหมล่ะ ไอ้นั่นก็เลยตอบว่า ไม่มีปัญหา พวกผมก็เลยลุกมาที่โต๊ะสนุก และเจปากับเจบีแฟนผม พวกเขาก็ทำยำมาม่ามากินกับเบียร์กันที่ห้องรับแขก และก็ดูหนังเล่นกันไป จากนั้นเสี่ยไอ ก็โอนตังเข้าบัญชีให้พี่มัน พอพี่มันแทงจบเกมไอ้นั่นมันก็ไปเลยครับ และพวกผมก็เลิกเล่น และก็เดินมาเสี่ยไอนั่งลงปุ๊บเจ๊ปาก็หอมแก้มเสี่ยไอ และเสี่ยไอก็หอมแก้มตอบ แกก็พูดขึ้นมาว่า มึงเชื่อกูไหมว่าปีใหม่ตอนกินเลี้ยง มันต้องมีลูกเล่นแน่นอน เชื่อกูสิ กูรู้จักสันดานมันดีไอเนี่ย แล้วแกก็หัวเราะ แกก็บอกว่า ไม่ทันกูดอกมึง มึงรอดูได้เลย อีกไม่กี่วันแล้วเนี่ย แล้ววันนั้นก็มาถึงครับ เป็นวันกินเลี้ยงที่บริษัท ผมก็จัดเวทีที่มีโต๊ะจีน ให้กับพวกระดับหัวหัวนั่งอยู่ที่แถวหน้า ต่อไปก็เป็นพวกพนักงานธรรมดา และท้ายๆก็คือพวกลูกน้องใครลูกน้องมัน ประมาณ2 ทุ่มไอ้นั่นมันก็เมาได้ที่แหละครับ มันก็เดินขึ้นบนเวที และมันก็พูดว่า บริษัทนี้เป็นของมัน เพราะเฮียซีเพื่อนของป้าผมนั้นไปต่างประเทศกับครอบครัว คนที่คุมแทนเขาก็คือเสี่ยไอกับเสี่ยบาสเพราะหุ้นส่วนเท่ากัน และแกก็ไว้ใจ และเสี่ยไอแกก็เดินขึ้นไปข้างเวที แกก็หยิบไมค์ แล้วก็มาพูด เสียงแกอย่างหล่อเลยครับผมพูดเลย แล้วแกก็บอกว่า ไม่เอาน่าพูดอะไรเพ้อเจ้อจริงๆนะมึงเนี่ย ไอ้นั่น มันก็พูดจุดประกายเสี่ยไอ้ว่า วันนี้น้องปาแต่งตัวสวยนะ น่าจับทำเมียจริงๆเลย และพวกลูกน้องมันก็ตบมือ ผมก็สะกิดเสี่ยบาส เสี่ยบาสก็บอกว่ามึงอยู่เฉยๆ เรื่องนี้น่ะมันเป็นศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย เดี๋ยวตอนจบมึงก็จะรู้เองแหละ ผมก็เลยตอบว่าครับครับ แล้วเสี่ยไอ้แกก็บอกว่า กูจะบอกให้มึงเอาบุญนะว่า บ้านที่มึงซุกหัวนอนอยู่ตอนนี้ มึงไปดูโฉนดใหม่เลยนะว่าเป็นชื่อใคร แต่ที่กูมาในวันนี้ กูไม่ได้จะมาทวงอะไรนะ แกก็ตะคอกไปว่า ก็เพราะมันเป็นของกูอยู่แล้ว และมึงรู้ไหมไม่ต้องคิดไกลเลย ผมนี่แหละที่ยิงหัวพ่อคุณตายอย่างกับหมาข้างถนน พี่มันก็อึ้ง แล้วก็บอกว่า มึงเนี่ยนะไอ้ไอ้ กูจะฆ่ามึง และเสี่ยไอ้แกก็หัวเราะ และแกก็พูดว่า เมื่อไหร่วะ ไอ้คนที่โกงเอาเงินคนอื่นมาวางแผนฆ่า เพื่อจะเอาหุ้นมาเป็นของตัวเอง เมื่อคนที่โกงกินแบบนี้ แม่งเมื่อไหร่จะตายตายไปสักทีวะไอ้พวกขยะ พี่มันก็บอกว่า กูอยากจะตัวตัวกับมึงมานานแล้วล่ะไอ้ไอ้วันนี้แหละ และเสี่ยไอ้แกก็วางไมค์ และแกก็กระโดดลงมาแกถอดเสื้อออกและแกก็บอกว่า มึงอยากใช้อะไรก็ใช้ได้หมดเลยนะ ทั้งโต๊ะเก้าอี้ขวดเหล้าขวดโซดา ส่วนกูนะ กูใช้มือกับตีนแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับพวกขยะแบบมึง พี่มันก็สักทั้งตัวเลยครับมันเหมือนประมาณว่ายากุซ่าสองสำนักมาเจอกัน เสี่ยไอ้ก็แข็งไอ้นั่นก็แข็งหุ่นแมนแมนแน่นๆล่ำๆด้วยกันทั้งคู่เลยครับ เหมือนผมดูไทยไฟท์แบบสดเลยครับ จนต่างฝ่ายต่างก็กระทืบกัน ผมเห็นไอ้นั่นหยิบมีดออกมา และเสี่ยไอ้แกก็กำหมัด แล้วก็เอามาใกล้ๆกับปากแก ผมสังเกตปากแกขมุบขมิบ แล้วแกก็เดินเข้าไปหา พี่มันก็เดินมา แต่เสี่ยไอ้แกได้เปรียบกว่าคนอื่น อย่างหนึ่งก็คือ แกถนัดทั้งซ้ายและทั้งขวาแกเขียนหนังสือได้ทั้งซ้ายและขวา ตัวหนังสือก็สวยด้วย แกก็จับตรงข้อมือของไอ้นั่น และอีกมือหนึ่งแกก็จะเอาไปครอบตรงหัว แต่ไอ้นั่นนึกว่าเสี่ยไอ้จะบีบคอมันก็เลยเอามือหนึ่งมาปิดคอ และเสี่ยไอ้ก็เอาครอบหัว แล้วก็เอาหัวมาลงแล้วแกก็เป่าหัว และเสี่ยไอซ์แกก็ถีบ บอกเลย แบบลอยตามตีเลยครับ และพวกลูกน้องแกก็เฮกันใหญ่ และก็ตบมือแบบว่าลูกพี่กูชนะแล้วแบบใสๆด้วย และแกก็โดดขึ้นไปบนเวที ช่วงใกล้จะเข้าดาวพอดีเลยครับ แล้วแกก็พูดว่า ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่เรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อย ไม่มีอะไรมาก และแกก็บอกว่า สุดท้ายนี้ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่อยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้ และปีหน้าเราก็จะเริ่มต้นใหม่ ขอให้ใครที่มีหนี้ก็หมดหนี้ ขอให้มีเงินมากอง มีทองมาเท ร่ำรวยร่ำรวย ไม่เจ็บไม่จน พอแกพูดจบปุ๊บ ครูก็จุดปั๊บ แบบว่าโคตรเท่เลยครับ ผมบอกเลย และในตอนนั้นไอ้นั่นก็เหมือนจะบ้าบ้าบอๆ บางครั้งก็หัวเราะเหมือนเด็กๆ บางครั้งก็ร้องไห้ เสี่ยไอก็บอกว่า บ้านที่พวกมันอยู่กันนั้น ก็คือว่าพ่อของมันนั้นเอาโฉนดมาค้ำประกันกับป้าของผมเอาไว้นะครับ ในวงเงิน1 ล้านบาท แล้วก็โอนมาแล้วด้วย มันก็เลยต้องเป็นของเสี่ยไอกับเสี่ยบาสอยู่แล้วครับ เพราะพวกเสี่ยนั้น แกรับมรดกโดยตรง และแกก็กระโดดลงมาจากเวที ซึ่งในตอนนั้นผมก็ยืนอยู่ใกล้ๆ และแกก็เดินไป แล้วก็เอาเท้าเหยียบอก และแกก็บอกว่า กูไม่ให้มึงตายง่ายๆหรอก กูจะให้มึงทรมาน มึงจะได้รู้รสชาติของคำว่า ตายทั้งเป็น นั่นแหละค่ะ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้ฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาข้างล่างคลิปนี้แล้วกันนะคะ และสำหรับคุณผู้ฟังท่านใด ที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเราสำหรับเรื่องราวของพวกเสี่ยไอกับเสี่ยบาสใครที่ยังไม่ได้ฟังเรื่องราวก่อนหน้านี้ ก็สามารถที่จะเข้าไปฟังย้อนหลังได้ที่ playlist นะคะสำหรับในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดี สวัสดีค่ะ